จ่านกร้องนะคะในเพลงระวังหนูแห
โอ้ย
แฮบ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 ไม่รู้แฟนใครระแฮบได้ก็จะแฮบ แฮบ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 แฟนใครหล่อจังระวังหนูแฮบมาเฉียบเนียบนิ่งน่าดูอันหล่อรวยก็รู้อยู่หูเขาแก แค่มองสบตายังวิวถ้าถูกตาผิวของคนรู้เป็นแถบแฟนใครมาปล่อยไว้อย่างเงี้ยอะเดียฮะดี ระวังหนูแฮบ แฮบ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 ไม่รู้แฟนใครและแฮบได้ก็แจบ แฮบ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 แฟนใครหล่อจังระวังหนูแฮบยิ่งจ้องยิ่งใจเต้นตึกหุ่นงามลำเบิกยิ้มภาวะแวบหน้ายืนขนาบเป็นบ้าแพงอกเป็นนานาหน้าเอาแก้มไปแนบแฟนใครมาปล่อยไว้ไม่รู้เดี๋ยวฮะน่าดู ระวังหนูแฮบ เรายิ่งเหงาใจอยู่ด้วยนานๆรอรวยจะผ่านมาสักแวบยังแถมมาจ้องตาเสนอไม่ทราบใครเพ้อเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวแสบ มีแฟนไม่คุ้มไว้ให้ดีอีก2 นาที เดี๋ยวจะมีการแหบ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 ไม่รู้แฟนใครละแหบได้ก็เจ็บ แหบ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 เป็นใครหล่อจังระวังหนูแหบ แหบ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 ไม่รู้แฟนใครละแหบได้ก็เจ็บ แหบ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 เป็นใครหล่อจังระวังหนูแหบ ระวังหนูแหบ ระวังหนูแหบ ระวังหนูแหบ
โอ้โห
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาแบบหวานแหววเลยนะพูดเพราะผิดปกติมันน้ำเสียงเปลี่ยนกัน
ก็เห็นน้องเขาดีไม่ดีเขาบอกระวังหนูแฮปถ้าพูดไปเพราะเธอก็เกิดเขาแฮปผมไปไว้ที่บ้านทำไง
รุ่นนี้แล้วจะแฮปไหมคะ
เอาไปเลี้ยงไก่ที่บ้าน
ถามชื่อก่อนเพราะว่านักร้องเราเปลี่ยนไป
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวปนัดดาฉิมมาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/7ค่ะอายุ18ปีค่ะ
18 ปีเท่านั้นเอ๊ะค้นไหม
เฮ้ยุ เฮ้ยที่นั่นได้เห็นเต้นตรงนี้อยู่อ่ะ
อ๋อ
ไอ้จำได้อ่ะ
อ๋อ ถ้าสะบัดมือกระชอกหน้าเนี่ยนะ
เนี่ยใช่ไหมคะเป็นแดนเซอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะจะจับปะเฮ้ย
จ้า เออ
อันนี้เขาเรียกว่ากระทบกระทบ
ไว้ความสามารถหลายอย่าง
นี่เพลงของใครลูกเนี่ย
ของคุณจอมขวัญกัลยาค่ะ
โอ้โหย
จอมขวัญกัลยาความจริงเพลงช้าก็มีใช่ไหมคุณส้มมันร้องไงนะ
ค่ะ ไม่รู้
จะไม่กลับหลังอะไรขึ้นนะ
จะไม่กลับหลัง
ถ้ายังไม่ได้แอล ได้อะไร ได้ดี
โอ้ได้แอบ
โอ้โห อันนี้มุกลูกเขาป่ะเนี่ย
โอ้ ย
ไม่จริงจะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้เอมันจะถูก
จะไม่กลับหลัง
ถ้าดีไม่ดี ถ้ายังไม่ได้ดี
ถ้ายังไม่ได้ขอควาย
อะไรยาย ส้ม
A B C D
อ๋อแล้วทำไมเลือกเพลงนี้อะลูกเพราะอะไร
แล้ว
ก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่สนุกอะค่ะก็เลยเลือกเพลงนี้มาเพื่อที่จะให้ กับท่านผู้ชมได้ดูว่าสนุกสนานนะคะ
สนุกสนานเนอะเป็นแบบว่า
โชว์
โชว์ใช่จริงๆได้เปรียบนะการที่เป็นแดนเซอร์แล้วเวลามาร้องเพลงนี่มันทำให้แบบการท่วงท่าลีลามันสวยงาม
โอ้มาดเมิดมันได้หมด
จริงๆแล้วแดนเซอร์ทุกคนก็ร้องเพลงเพราทุกคนนะคะ
จริงป่ะเนี่ย
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
เอาละ
โอ้
อะไรเนี่ยทำอะไร
จะหาสักคนหนึ่งมาร้อง
แหมนั้นแนะนำเลย
ร้องอะไร
มานี่ มาเลย คนนี้ต้องร้องดีแน่เลยเพราะโหนกแก้มเหมือนเหลือเฟือเหลือเกิน
น้องบอกเดี๋ยวนี่ น้องบอกว่าไงนะ
โอเค
ฮะ
แย่ค่ะ
ฮะ
เย่
ร้องได้ไหม
ไม่ใช่ต้องเอาเป็นภาษาเสีย
แหบๆอย่างนี้น่าจะสิริพรอำไพพงษ์
อ่ะเอาเลยพี่มอบให้เลย
เห็นโบดำนึกคำตัวเอง
พี่เหรอ
เขาบอกว่าไม่ร้องเขาจะเล่นตลกอย่างเดียว
โบดำโบดำร้องไม่ได้ อ๋อเอาสิ
อ๋อ เอาสิลองมาเล่นดิต่อยไง
เล่นเลย
อ่ะ
ท้อง
ทำไมอ่ะ
ตั้งการดเลยตั้งการดเลย
เอาแล้ว
เฮ้ย
ส้มเช้งเดี๋ยวให้ดูปีหน้าสลบ
ส้มเช้งคู่แข่งส้มเช้งคือ
อีวึง
ทำไมไม่เป็นชื่อผลไม้ ล่ะ
ชื่อวึงเนี่ยมันจำง่ายดี
จำง่าย
จริงๆหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อจ๋าค่ะ
จ๋า
โอ้โหอีจวบดีกว่า
โอ้พี่เรียกหนูอย่างงี้ถ้าเกิดหนูไปตลาดแล้วเขาเรียกหนูอีเวิงอีเวิงอย่างเงี้ยทำไงคะ
อีจวบนามสกุลหยดติ๋ง นะได้
โอ้โห นี่จะสกัดดาวรุ่งนะคุณแอนใช่ไหมพอบอกว่าผมจะสร้างตลกหญิงขึ้นมาพยายามให้ชื่อเขาอีจวบหยดติ๋งอย่างงู้นอ
เห็นไหม
โอ้ย
ย่างนี้
ไม่เราต้องมองในแง่ดีไงเป็นจุดเด่นเป็นจุดเด่นนะเพราะว่ามีวงดนตรีลูกทุ่งแล้วก็ต้องมีตลกหญิงด้วยใช่ไหมประจำวง
อีมึงเพราะตาย
แล้วเวลารับงานออกไปแสดงเนี่ยก็มีนักร้องนำมีพิธีกรมีแล้วมันมีเล่นตลกด้วยไหมลูก
ก็มีค่ะแต่ว่าเป็นพวกรุ่นพี่ที่เขาเป็นสาวประเภทสองที่ไม่ใช่หนูหนูเต้นอย่างเดียวดีกว่า
ที่ไม่ใช่หนูเน้นด้วยนะที่ไม่ใช่หนู
อ๋อหมายถึงจะสาวประเภทสองโดยเฉพาะที่ไม่ใช่หนูนี่จะบอกว่าหนูไม่ใช่ประเภทสองใช่ไหม
ประเภทสาม
นะ
ประเภทสามเลยเหรอ
เอาล่ะเอาล่ะเรียกว่าจ่านกร้องเนี่ยเขามีความสามารถกันไม่ใช่แค่อย่างเดียว
ค่ะ
ร้องด้วยเต้นด้วยใช่ไหมคะแล้วตอนนี้
ค่ะ
คุณตุ้มคุณตุ้มคุณตุ้ม
อะไรคะ
นักร้อง
อยู่ไหนคุณตุ้ม
นักร้องเก่า
เอ็นทรานเข้ามหาวิทยาลัยไปแล้ว
คนนั้นร้องเสร็จแล้วจะมีช่วงหลังที่มีเป่าคลาริเนตคลาริเนตคลาริเนตนะ
คาริเนตตอนนี้คุณตุ้มเขาเอ็นทรานเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเขาไม่ได้มา
เดี๋ยว มาสิเห็นอยู่แวบ
เห็นแวบๆ
ไม่เห็นเลย
ๆตุ้มอยู่ไหนจ๊ะ
โอ้โห
ขอเสียงตุ้มหน่อยจ้า นี่อยู่นี่ไงพี่โน้ต
อ๋อ
มาทำอะไรเนี่ยอันนี้คราวนี้วันนี้
ตุ้มไปตี
ไม่ด้วยไม่ไหน
วันนี้ตำแหน่งอะไรเนี่ยติทำอะไร
ตีกองเหล็กครับ
เขาเรียกอะไรนะ
กองเหล็กครับ
ดังๆบอกให้พูดดังๆไม่ใช่บอกให้พูดคำว่าดังๆ
ตีกองเหล็กครับ ตีกองเหล็กครับผม
พี่น้องนะเดี๋ยว จะพูดทำไมอะดังๆอะ
ก็ไม่รู้ ตีอะไรนะลูก
กองเหล็กครับผม
อ่ะไหนตีโชว์หน่อยเร็วตีโชว์หน่อย
ตี
ตีโชว์เลยเขาตีกองเล็ก
ไม่ใช่
โอ้
ตีโชว์ให้ตีพี่โน้ตแกบอกให้ตีดังๆอ่ะ
อ๋อนี่ความสามารถเขาเหลือเกิน
เนาะ
นอกจากเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีแล้ว
หลายอย่างนะเล่นดนตรีได้
เด็กๆทุกคนเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าโรงเรียนจ่านกร้องความสามารถเขาไม่ใช่แค่นี้รถเสียเขาก็สามารถเข็นรถได้ด้วย
ไม่
เป็นความมหัศจรรย์
อันนี้ไม่ต้องบอกเขาหรอก
แปลกใจจัง
อะไร
บอกว่าเราก็ทำได้
จริงมากเนี่ย
จริง
นี่ถ้าไฟดับอยู่ในลิฟต์ผมเปิดลิฟต์หนีเลยนะเนี่ย
เอาล่ะเรียกได้ว่าจ่านกร้องเนี่ยเขามีความสามารถเยอะแยะมากทีเดียวนะคะสมแล้วที่เป็น
มากมายเลย
champ of the champ ของเราวันนี้เขาก็ไม่ได้มาร้องแค่เพลงเดียวนะ
ดีแล้วค่ะเพราะว่าอยากดูอีก
มีอีกหนึ่งเพลงแต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรนั้นอุบอิบไว้ก่อนยังไม่บอกนะเดี๋ยวกลับมาพบกันต่อกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ
อุบไปก่อน
กลับมานี่เลยลุงน้อยกลับมานี่เลยแหมโอ้โห
เขาคึกนะ
แผ่แม่แบ้ตลอด
อะไรฮะ
แผ่แม่เบี้ย
งู
แก่แล้วแม่แบ้
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการชิงช้าสวรรค์กันแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายกันไว้แล้วว่าจ่านกร้องเขาไม่ได้มาเพลงเดียวมีอีกหนึ่งเพลงมาฝากเรา
เพราะว่าเพลงเดียวเนี่ยไม่อิ่มหนำสำราญใจค่ะ
ใช่แล้วมาทั้งทีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เป็น champ of the champ ของเราความสามารถต้องเยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ฮะ
มีใครมีความรู้สึกเหมือนส้มไหมเหมือนเราอยู่ในเมืองโกสัมพี
โกสัมอันนี้โกสัมพีเหรอ
ดูสิ นี่ชุดที่น้องประกวดชนะนี่
อ๋อผมมองเป็นเทียนหมีมี่
ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช
แหมพี่ดูยังไงเนี่ยตากลับแล้วมั้งเนี่ย
่ แม้หมีมี่สะดือโบนี่เหรอ
ใช่ใช่มาแบบนี้นี่แสดงว่าจะมาโชว์ในเพลงอะไรคะเนี่ย
เพลงอะไรครับ
เพลงมนต์เสียงเพลงครับผม
มนต์เสียงเพลง
เดี๋ยวใครร้องนี่ก็นักร้องนะอ้าวเพลงนี้เป็นเพลงคู่เหรอคะ
เอาใช่
ค่ะ เพลงคู่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเพลง
ร้องทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
เพลงนี้เพลงของใครลูก
สุนารีราชสีมากับยอดรักสลักใจค่ะ
นั่นเป็นเวอร์ชั่นใหม่แต่เวอร์ชั่นดั้งเดิมเลย
ค่ะ
ชาตรีศรีชนกับยุพินแพทอง
ว้าย
ร้องประกอบภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์อินเดีย
นี่ถ้าไม่40 up นะไม่รู้หรอกเนี่ย
ครับถ้าผมไม่เฮ้ย
เอาหัวตีกันตีกัน
ไม่พูดถึงเพลงนี้หนูความรู้สึกว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยย้อนไป10 กว่าปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิเกคณะไหนสมมติจะใช้เพลงนี้เป็นเพลงออกแขก
ถูกต้องออกแขก
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตี
เพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีว
ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉลมใจ
สองคนสองคน
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลา
เดี๋ยวก็ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะดูพระเอกนางเอกอีกคนเต้นแขกเข้าไปได้แล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อก่อนจะแสดงลิเกเขาจะต้องมีเพลงนี้ก่อนเหรอคะ
เพลงนี้คือเพลงนี้เนี่ยยาวมาก
ครับ
ยาวมากต้องขอบอกว่ายาวมากๆอารมณ์แบบพี่โน้ตมีคนดูอะ
ครับจะดูพระเอกแขกก็ไปย้วยอยู่กันแหละ
อีคนนี้เข้าไปแล้วกูจะดูลิเก
แล้ว
เล่นนาน
ทำไมน้องก็ถึงเลือกเพลงนี้กันมาคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะอะไรลูก
เพราะว่าเป็นเพลงที่สนุกสนานนะคะ
อ๋อ
แล้ว
เรา
เป็น
น้องคน
อยากจะขอบคุณทุกท่านที่คอย
เพลงสนุกสนุก
ให้กำลังใจพวกเรามาตลอด
แล้วน้องคนนี้เขาเป็นใครว่าใช้ไม้ตั้งสองตัวสามตัวเหมือนกันไม่รู้จะเอามือไหนพูด
เดี๋ยว
ไอ้บ้านน้องรวยน้องรวยมากอะ
น้องคนนี้ที่ร้องเพลงโอ้โหนี่มาตกตอนที่ประกวด
นี่แหละ
ใช่แล้
แล้วเมื่อกี้เพลงที่แล้วเขาก็ไม่ได้มาเต้นมาเต้นอะไรด้วยนะ
ว
ไม่ได้มาเต้นเขา
เนี่ยส้มนะเนี่ยส้มนะเนี่ย
เต้นไม่ได้หลอดเสียงกระเทือนเหลือช้ำ
นี่แต่ตอนนี้กลับมาเป็นแดนเซอร์เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
ก็แตะมือกัน
แตะมือกันต้องช่วยกันนะคะเอาละค่ะเห็นลีลาท่าทางแต่งเครื่องแต่งกายกันแบบนี้รับรองว่า
แตะมือกัน อลังการ
อลังการแน่ๆงั้นให้จ่านกร้องเข้าไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
อ้าวมาทางนี้เลย
ให้น้องๆเขาเตรี ยมตัวหน่อยเพราะว่าเขาแบบ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมาก
เป็น champ of the champ ขนาดนี้เพลงเดียวแล้วมันไม่อิ่มเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยมันต้องอีกหนึ่งชาม
ต้องเบิ้ล
<laughs> จุกรู
เอาวันนี้เขาก็เตรียมอีกเพลงหนึ่งมาร้องนะคะปิดรายการให้เราในวันนี้เลยนะคะ
ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยว่าเสาร์นี้ดูไปแล้วเสาร์หน้าห้ามพลาด
เสาร์หน้าก็ต้องมีอะไรสนุกๆมามอบให้อีกเช่นเคย
อุบไว้ก่อน
นอกจากสนุกสนุกแล้วไม่ใช่ว่ามี champ of the champ แล้วรายการเราจะหยุดเลยไม่มีการส่งเสริมเยาวชนที่รักเพลงลูกทุ่ง
มีปี2ต่อ
ปะจุกรูยังมีอะไรอีก
ปี2ต่อมีการแข่งขันต่อนะคะแต่ว่าวันนี้ให้น้องๆจ่านกร้องเนี่ยเขาร้องเพลงนี้มอบให้กับคุณผู้ชมก่อนนะคะวันนี้ในเพลง
มนต์เสียงเพลง
เราสามคนต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉลองใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอพอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี
ใจสื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ถิ่นที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเถิดคนดีฉันมี รักมั่น อย่าลืมวันสวรรค์สวัสดิ์
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ ถิ่นที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่ โปรดเถิดคนดีฉันมีรักมัน อย่าลืมวันสวรรค์สว่าง มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำที่ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต รักหล่อหลอมใจให้เหมือนธาตุที่ภักดี เธอไม่รู้รักท่วมใจล้นปี ปานวิมานชิมพลีถ้าได้มีเธออย่าทำใจดำอย่าทำให้ฉันเก้อ
รักหล่อหลอมใจให้เหมือนธาตุที่ภักดีเธอไม่รู้รักท่วมใจล้นปรี ปานวิมานจิมพลีน่าได้มีเธออย่าทำใจดำอย่าทำให้ฉันเก้อ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต รักเกิดจากสายใจเกินสายใยสายโซ่ ต่อให้แรงอโคก็ฉุดไม่ได้
อย่าให้ฉันคอยต้องเหงางอยจิต รักเท่าชีวิตวันคิดสงสารใจ
รักเกิดจากสายใจเกินสายใยสายโซ่ ต่อให้แรงอโคก็ฉุดไม่ได้
อย่าให้ฉันคอยต้องเหงางอยจิต รักเท่าชีวิตวันที่สงสารใจ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี